สาวหน้าใหม่ที่อยากซิ่ง ใจมันวิ่งหาบิ๊กไบค์แต่จะเอาคันแรงก็กลัวบิน จะคันเล็กก็กลัวไม่อิน ไม่ต้องรีบจัดหนัก เดี๋ยวเราพาไปรู้จัก 3 รุ่นเด็ดเผ็ดสุดในย่าน คันแรก Triumph Speed 400 โมเดิร์นคลาสสิกอังกฤษเครื่องสูบเดียว 400 ซีซี หนัก 170 โล เบาะสูง 79 เซน สาวสูง 160 ไม่ต้องเขย่งเป็นลิงหลุดป่า 40 แรงม้า แรงบิด 37.5 นิวตันเมตร พุ่งจาก 0 ถึง 100 ใน 6.4 วิ ถ้าแฟนเก่าขี่ผ่านก็เร่งแซงสวยๆ ไปเลยค่ะ sis Top speed ที่ 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเล็กแต่แรงเอาเรื่อง Traction Control ABS ก็มีให้ครบ แถมผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,406 บาทต่อเดือนเหมาะสำหรับสาวๆ
เหมาะ
สายชิล จะขี่ทำงานขี่ตามกระแส
ขี่
หรือแม้แต่ขี่ทำคอนเทนต์ก็สบายเท่
เรียบ
ดูแพง สไตล์ผู้ดีอังกฤษ คันที่ 2 Royal Enfield Guerrilla 450 ดิบ เท่ เหมือนสาวอินดี้หน้าคม เครื่องสูบเดียว 450 ซีซี หนัก 184 กิโลกรัม เบาะสูง 78 เซนติเมตร คันนี้สาว 160 ไม่ต้องคิดบิดได้แน่นอน ไม่ต้องยืดจนตะคริวกิน 40.2 แรงม้าแรงบิดสูงสุด
และ
40 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 ใน 7.5 วิ top speed ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอกรุบกริบ คันนี้รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนด้วยนะเออ จะขี่ออกทริปหรือแอบขรึมหน้าออฟฟิศก็รอดหมดมาพร้อมส่วนลด 10,000 บาท คุ้มง่าย ขี่สนุก cool มีคลาส จะถ่ายรูปมุมไหนก็เป๊ะปัง และคันสุดท้ายสำหรับตัวแม่ เท่ ดุ ทรงพลัง Yamaha MT-07 Hyper Naked เครื่อง 2 สูบเรียง 700 ซีซี หนัก 182 กิโลกรัม เบาะสูง 80.5 เซนติเมตร สูง 165 ก็เอาอยู่ สง่าเหมือนขับไปเดินพรมแดงที่เมืองคานกำลังสูงสุด 75 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 68 นิวตันเมตร ล็อกเมคอัพให้เป๊ะ เพราะพี่เขา0ถึง100 ตึงๆ ใน 3.8 วิ บิดและความ fierce มันพุ่งเหมือน dolly eye ใต้ตา top speed ที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจ๊ะเธอ มาพร้อมส่วนลด 61,500 บาท แถมฟรีประกันชั้นหนึ่ง สาย fierce สายเท่เร่งแซงแรงทุกแยก Feel fast and feminine 3 คัน 3 สไตล์ แล้วสาวๆ ล่ะ จะเลือกคันไหนมาประจำการ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือจะจิกส้นตึกมาดูตัวจริงก็ได้ที่ SIRICHAI MOTORSALES ได้เลยนะคะ